โอเคครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่ตั้งใจดูมากนะครับ ทุกคนตั้งใจดูมากๆ แม้กระทั่งตอนผมกินน้ำนะครับ เคย ปกติเวลาไปเล่นท่อนเนี้ยตอนเงียบเนี่ย ก็คือโชงเชงโชงเชงอะไรครับ แต่นี่แม่งเงียบกริบนะครับ Yellow นะครับ มีดนี่ knife นะครับ โอเค มันต้องอีโต้ใช่ไหมโอเค แก๊งนี้กวนตีนครับเจ้าของร้านครับ เอา อ่ะไหนๆน้องชื่ออะไรครับคนนี้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อดีมครับ
น้องดรีม อ๋อ น้องคนนี้ อันนี้คุณแม่คุณพ่อหรือเปล่าครับ ใช่ไหม เห็นร้องแบบเสียงดังฟังชัดเลยนะครับ ร้องได้ทุกเพลงไหมครับ
ทุกเพลงครับ ฟังทุกอัลบั้มเลยครับ
ใช่เค ไอ้เหี้ย กูมีอัลบั้มเดียว น้องเขาฟังทุกอัลบั้มเลยนะครับ โอเค งั้นเอาเป็นว่าน้องดรีมมีอะไรจะคุยกับคนบนเวทีไหม อนุญาตให้คุยกับใครก็ได้หนึ่งคน เลือกมายกเว้นพี่
กล่าวสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ พี่ตูน พี่เสง พี่เตนะครับ พี่แจมนะครับ
พี่เจ ไม่ใช่แจม
Sorry
โอเค พ่อครับน้องเขาเต็มกราฟหรือยังครับตอนนี้ อ่ะ ร้องได้ทุกเพลง งั้นเดี๋ยวนำทุกคนในร้านนี้ขึ้นเพลงต่อไปได้ไหมครับ ร้องได้อยู่นะ มา ขอคีย์ให้น้องดรีมหน่อยครับ หนักแล้วมึงอ่ะ ไป
เลือกคนที่เขารักเราอ่ะมันยากตรงไหนวะ
กูให้มึงร้อง
ขอโทษขอโทษ เอาจริงนะ ตอนนี้กูจำเนื้อไม่ได้แล้ว
อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่นำให้ เธอเขาไม่รัก เธอควรจะพักก่อนดีไหม เธอเขาไม่รักฉันว่าเธอควรจะปล่อยเขาไป ให้ฉันคนนี้ฉันคนนี้กอดเธอไว้ เพราะเธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำเธอเสียใจ ส่งเสียงน้องดีมหน่อยนะ โอ้ เธอถามว่าอีกไหมที่ยังคอยซับน้ำตาให้เธอในวันที่เขาทำร้ายเธอฉันแค่ยิ้มแกล้งหัวเราะแล้วก็บอกเธอว่าไม่เป็นไร ให้เธอห่วงตัวเองพอแล้ว ทั้งที่ในใจ อยากจะกอดเธอไว้ไม่ให้ กลับไปหา เธอเขาไม่รักฉันว่าเธอควรจะปล่อยเขาไปให้ฉันคนนี้ฉันคนนี้กอดเธอไว้ เพราะเธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำเธอเสียใจ ฉันถามเธออีกไหมที่ต้องคอยเสียน้ำตาให้กับเขาเธอไม่รู้ คนที่ทำร้ายเธอก็คิดแล้วก็ร้องไห้อีกครั้ง สิ่งเดียวที่ต้องการก็คือเธออยากเจอแค่เขา ฉันต้องทำยังไง อยากจะกอดเธอไว้ไม่ให้ กลับไปหาเขาเธอเขาไม่รักเธอควรจะพักก่อนดีไหม เธอเขาไม่รักฉันว่าเธอควรจะปล่อยเขาไปให้ฉันคนนี้ฉันคนนี้กอดเธอไว้ เพราะเธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำเธอเสียใจเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีสุดใช่ไหมแต่ฉันไม่รู้เลยว่าเขามีดียังไงเธอจึงไม่รักเขาไปหมดทั้งหัวใจ ลองเปลี่ยนมาเลือกคนที่เขารักเราได้ไหม เธอเขาไม่รักเธอควรจะพักก่อนดีไหม เธอเขาไม่รักฉันว่าเธอควรจะปล่อยเขาไปให้ฉันคนนี้ให้ฉันคนนี้กอดเธอไว้ เพราะเธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำเธอเสียใจเธอเขาไม่รักเธอควรจะพักก่อนดีไหม เธอเขาไม่รักฉัน ว่าเธอควรจะปล่อยเขาไปให้ฉันคนนี้ฉันคนนี้กอดเธอไว้ เพราะเธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำเธอเสียใจ เพราะเธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำเธอเสียใจ
เลือกคนที่เขารักเรามันยากตรงไหนวะ